สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแวะมารีวิวเป็นเข็มขัดของแบรนด์ Montblanc นะครับ แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์โปรดในดวงใจของผมนะครับ ก็มีข้าวของเขาเนี่ยหลากหลายชิ้นมากๆนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่เป็นการ complete mission นะครับในภารกิจตามหาเข็มขัด เพราะว่าจริงๆเนี่ยอยากได้เขามานานแล้ว แต่ก็เรียกว่าเอาเงินไปช้อปปิ้งอย่างอื่นนะครับจนไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่งจนวันนี้เนี่ยเขาลด 15% นะครับก็คือคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสที่เหมาะนะครับสำหรับเส้นที่ผมเลือกมานะครับนี่ผมให้ดูที่กล่องทางด้านนอกนะครับก็จะเป็น classic line นะครับเป็น Horseshoe Shiny Palladium Cloth นะครับก็คือเป็นแบบ Pin Buckle นะครับขนาด 30 mm แล้วก็เป็น Made in Italy นะครับ ก็ได้มาจาก Emporium นะครับจริงๆ ช่วงตอนเช้าเนี่ยนะครับที่ผมทำคลิปรีวิวเนี่ยผมก็ไปซื้อเป็นนี่มานะครับก็เป็น charm นะครับที่เป็นรูปหัวเสือนะครับแต่ว่าจะมีความเป็นกราฟิก แล้วก็มีความเท่มีความ masculine นะครับคือเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่า charm อันนี้เนี่ยเป็นของผู้ชายอย่างแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบความเป็น Montblanc มากๆนะครับก็รู้สึกว่าดูเท่นะครับแล้วก็ทางด้านหลังก็จะเป็นหนัง อันนี้ได้มาในราคา 50%จาก 7,200 บาทนะครับเหลือ 3,600 บาท แล้วก็เป็น charm ที่ค่อนข้างมีราคาแพงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาเหมาะกับการแค่ใช้ในการประดับตกแต่ง กระเป๋าเท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่ว่าเป็นชิ้นหนึ่งที่ผมเนี่ยเคยอยากได้ตั้งแต่ช่วงที่เขายังไม่มีการลดราคานะครับ ก็เลยจัดชิ้นนี้มาในตอนเช้า แล้วเข็มขัดเนี่ยเป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่าจะซื้อเข็มขัดเนี่ยต้องมีเวลานะครับ เราไม่ควรที่จะซื้อเข็มขัดแบบรีบๆนะครับ เพราะว่าตรงหัวเข็มขัดเนี่ยเขาจะมีหลากหลายแบบให้เราเลือกนะครับ ต่อให้เป็นแบบ ทรงเกือกม้าเนี่ยนะครับเขาก็มีหลากหลายโค้งนะครับ หลากหลาย material ไปจนถึง material ของหนังนะครับ ว่าจะเป็นหนัง smooth หนังด้านหนังต่างๆนะครับ หรือว่าเป็น two tone นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบรุ่นที่เป็นคลาสสิกของเขานะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้มาด้วยก็จะมีกล่องนะครับ แล้วก็มีถุงผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี loop นะครับเขาจะมีเป็นตัว loop rings มาให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ยผมพยายามหาอยู่ ก็คือจะเป็น เรียกว่าเป็นวงแหวนนะครับที่ใช้ในการรัดเข็มขัด ซึ่งก็น่ารักมากๆครับที่เขามีตัวนี้แถมมาให้ด้วย แล้วก็จะเป็น material เดียวกันกับหนังที่เพื่อนๆได้มาในตัวเข็มขัดชิ้นนั้นๆนะครับพยายามจะซูม นี่นะครับเขาก็จะมีแถมมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ถุงผ้านะครับได้กล่องนะครับ ซึ่งเป็นกล่องแข็งอย่างดีสวยงามหรูหรานะครับ เหมาะที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนได้นะครับ เข็มขัดของ Montblanc เนี่ยสามารถที่จะตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสามารถที่จะซื้อเป็นเข็มขัดได้เลย ถ้าเราพอที่จะรู้ว่าไซส์ของคุณผู้ชายเนี่ยเป็นเอวอยู่ที่ช่วงประมาณเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะซื้อมาแล้วก็เอามาตัดเองได้นะครับ ในราคาแบบไม่เกิน 10,000 บาทนะ เส้นนี้ก็ได้มาในราคา 7,000 กว่าบาทนะครับ นี่อะไหล่ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับสามารถที่จะถอดออกได้ง่ายๆนะครับนี่เราสามารถที่จะดันออกมาในลักษณะแบบนี้คือกลไกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มมากนะครับ ผมพยายามจะซูมนะแล้วก็พยายามจะไม่ให้แสงเนี่ยสะท้อนนะครับเราสามารถที่จะดึงหนังออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วสามารถเอากรรไกรเนี่ยตัดเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องให้ที่ร้านตัดก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องค่อยๆตัดนะครับวัดแล้วค่อยๆตัดแล้วก็ค่อยๆลองนะครับแล้วเวลาที่เราใส่เนี่ยเราก็ล็อกเข้าไปลักษณะแบบนี้แค่นี้เองครับจบ แล้วถ้าเกิดมีร้านที่เขารับทำสายเข็มขัดเนี่ยจริงๆถ้าเพื่อนๆมีตัวอะไหล่ที่เป็น buckle แบบนี้เราก็สามารถไปสั่งตัด สายเข็มขัดของร้านทั่วๆไปนะครับแล้วเอามาใช้กับ buckle อันนี้ได้นะครับนี่ก็มีความเรียบง่ายสวยงามนะครับแล้วก็ให้ทางร้านเนี่ยช่วยวัดให้อย่างมืออาชีพมากๆนะครับแล้วก็ตัดออกมาได้อย่างพอดีนะครับแต่สุดท้ายคือเราก็ต้องมีการเผื่อนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใส่เข็มขัดเนี่ยนะครับหนังเนี่ยจะค่อยๆยืดออกนะครับนี่ ผมก็เลือกเป็นแบบที่มีความคลาสสิกก็คือผมอยากจะได้หัวเข็มขัดที่มีความโค้งมนนะครับเพื่อที่จะตัดกับลุคที่มีความเป็นเลขาคณิตของตัวเองซึ่งส่วนใหญ่กระเป๋าที่ผมถือเนี่ยก็ค่อนข้างมีความเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเอวเนี่ยผมก็อยากจะได้ส่วนที่เป็น curve นะครับแล้วก็ตัวหนังเนี่ยก็เลือกมาเป็นหนังที่แบบป้องกันการขูดขีดนะครับก็คือดูมีความทนทานดีนะครับนี่แล้วเขาก็จะมีรูตรงนี้นะครับเจาะมาให้นะครับจะมีรูมาทั้งหมด5รูนะครับแล้วก็เราใช้วิธีในการตัดเข็มขัดเอาคล้ายๆกับของ Ferragamo นะครับเพียงแต่ว่า เวลาที่เราใส่เข็มขัดในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆช่วงแรกๆเนี่ยหนังเขาจะค่อนข้างแข็งพอใส่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยหนังเขาจะค่อนข้างที่จะยืดออกนะครับก็ใช้เวลาสักช่วงหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ควรที่จะเลือกให้พอดีนะครับถามว่าควรจะใส่เข็มขัดรูไหนอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่เป็นรู2ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นรูตรงกลางก็ได้ถ้าสายตรงนี้เนี่ยยาวนะครับเขามีลูปแบบนี้ให้นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเก็บสายที่ยาวได้นะครับก็คือไม่ต้องกังวลเหมือนกับ Hermes หรือว่าไม่ต้องกังวลเหมือนกับ Ferragamo ที่จะต้องมีการตัดเข็มขัดเนี่ยให้พอดีจริงๆนะครับก็เรียกว่าสามารถที่จะซื้อเป็นของขวัญได้แล้วก็ซื้อมอบให้กับคนที่รู้จักได้นะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือ material ของหนังตรงนี้นะครับแล้วก็ขนาดตรงนี้นะครับว่าเป็นขนาดกี่มิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็เป็น 30 mm นะครับส่วน coating ของเขาเนี่ยก็เป็น Palladium ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมใช้ของ Montblanc มาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า finishing งานเขาดีมากนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องอะไหล่ลอกเลยนะครับอันนี้จะเป็นจากประสบการณ์ที่ผมใช้แล้วก็ทางหน้าร้านเนี่ยก็บอกว่าทุกคนลูกค้าทุกคนนะครับก็ชื่นชอบ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเข็มขัดของแบรนด์นะครับแล้วก็จะแวะมาซื้อมีเป็นแบบเกือกม้าบ้างนะครับเป็นแบบรมดำบ้างเป็นแบบสี่เหลี่ยมบ้างเพราะว่าราคาของเขาเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับถ้าเทียบแล้วนะครับ ผมเนี่ยสามารถที่จะซื้อเข็มขัดของ Montblanc เนี่ยได้ถึง 4 เส้นนะ แล้วก็ราคาของเข็มขัด Montblanc 4 เส้นเนี่ยจะไปเทียบเท่ากับเข็มขัดของ Hermes เนี่ย1เส้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะสนุกกับเข็มขัดที่เป็นแบบ pin นะครับก็คือเป็นแบบเข็มแบบนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบดีไซน์เป็นแบบไหนนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆจะมี emblem ก็คือเป็นตราโลโก้นะครับเป็นดาวนะครับ6แฉกของ Montblanc มีแค่นี้นะครับ นี่ตัวเข็มขัดนะครับก็จะเป็นหนังที่ค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็จะมีการสลักว่าเป็น made in Italy นะครับที่ตัวเนื้อเข็มขัดเลยแบบนี้นะครับ คือเราจ่ายไปประมาณ 7,000 กว่าบาทเราก็ยังได้งานที่เป็น made in Italy นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หนังเนี่ยมีความนุ่มนะครับใส่สบายมาก soft แล้วก็ใส่ง่ายนะครับ สามารถที่จะเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายๆเพราะว่าเป็นลวดลายที่มีความคลาสสิกครับ อาจจะใส่กับกางเกงสแล็กแล้วก็เสื้อเชิ้ตไปทำงานได้เลยนะครับหรือว่าน้องๆที่เป็น first jobber เพิ่งทำงานใหม่ๆแล้วก็อยากจะได้เข็มขัดใส่ไปทำงานที่เรียบหรูแล้วก็คุณภาพดีดูมีแบรนด์นะครับผมว่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับถ้าบางครั้งเราใส่เป็น Ferragamo หรือว่าใส่เป็น Hermes เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าโชว์โลโก้มากจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Montblanc อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ราคาดีแต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยนิยมนะครับอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์ที่อยู่ในเทรนด์แฟชั่นนะครับแต่ว่าในสายคลาสสิกเนี่ยผมว่าก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับก็เลยแวะมารีวิวอยากจะแนะนำเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็มีแถมนะครับในท้ายคลิปเนี่ยผมจะให้ดูตัวนี้นะครับนี่ตัวที่เป็นหัวเสือนะครับที่ซื้อมานะครับว่าเวลาที่ผมเนี่ยเอามา styling เนี่ยผมจะเอามา styling กับกระเป๋าใบไหนของ Montblanc เพิ่มเติมนะครับผมเนี่ยมี briefcase นะครับก็จะเป็นกระเป๋าในลักษณะแบบกระเป๋าทำงานแบบนี้นะครับเนี่ยผมก็จะเอามาติด เดี๋ยวจะต้องยกกล้องขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับผมก็จะเอาตัวนี้มาล็อกนะครับที่บริเวณ hook ของเขาแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า เห็นไหมครับ ก็คือสามารถที่ทำให้กระเป๋า briefcase ซึ่งเป็นกระเป๋าแบบแนวคุณลุงครับมีความคลาสสิกแล้วก็มีความแข็งมากๆนะครับให้ดูสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยอะไหล่ชิ้นนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นความชื่นชอบของผมนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้มาในราคาที่ดีมากๆนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปห้อยกับกระเป๋าคลัชประดับตกแต่งกับกระเป๋าใบอื่นๆแล้วก็ของแบรนด์อื่นๆได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะลองหยิบมา styling ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ว่าใส่กับแบรนด์ไหนได้บ้างนะครับเอาเป็นสัก2แบรนด์นะครับสมมุติเป็นของหลุยส์วิตตองนะครับอย่างหลุยส์วิตตองเนี่ยใบนี้นะครับก็เป็นใบหนึ่งที่เป็นคลัชใบโปรดของผมนะ นี่ก็สามารถที่จะมาเกี่ยว hook เอาไว้ตรงนี้ได้นะครับตรงบริเวณหัวซิปนะครับเขาจะมี space อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาห้อยมาในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็ยังเข้ากันได้นะครับ เพราะว่าด้วยโทนสีที่เขาดีไซน์เนี่ยสามารถที่จะเข้ากับพื้นหลังของ Monogram Eclipse ได้เลยนะครับ ในราคาแบบ 3,600 นะลดราคาแล้วนะครับ ถ้าเป็น charm ของหลุยส์วิตตองส่วนใหญ่ที่ผมซื้อมาก็เป็นหลักหมื่นนะครับ charm ของหลุยส์วิตตองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาที่สูงมากๆนะครับ หรือแม้แต่เอาไป styling กับ ขอหยิบนิดนึงครับ เป็นเนี่ยครับคลัชของ Montblanc เองนะครับ ก็แน่นอนว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวนะครับ ก็จะเป็นหนัง grain นะครับเรียบๆแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัว charm เนี่ยเข้าไป styling นะครับ อันนี้ก็เป็นความคุ้มค่าครับ ผมว่าซื้อมา 1 ชิ้นเราสามารถที่จะไปใส่กับกระเป๋าที่เรามีเนี่ยแล้วก็เพิ่มความสนุก แล้วก็เพิ่มความสีสัน แล้วก็ยังดูเท่ ดูแมน ดู masculine อยู่นะครับ ใครอยากได้เนี่ยก็ต้องไปรีบจับจองกันนะครับ อันนี้ก็ น่าจะยังพอมีของอยู่นะครับ ก็เป็นรีวิวสนุกสนุกสั้นๆนะครับ ยังไงไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน สวัสดีครับ